จิตสำนึกหรือเราไปปลูกฝังหรือเราไปเขาเรียกอะไรสะกดจิตเด็ก
ไม่ค่ะ
เราสะกดจิตเด็กว่าเพราะพ่อแม่จะกลัวมากว่าเฮ้ยสะกดจิตเด็กหรือเปล่าเพราะพ่อแม่ทุกๆคนที่ส่งลูกไปเรียนตอนแรกที่เขาได้ยินเขาพูดกับผมทุกคนเลยพอว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่าเขาบอกบ้ามีอย่างนี้จริงเหรอนี่สะกดจิตไม่สะกดจิตเขามีลูกของเขาครับเพราะฉะนั้นเขามีลูกของเขาเขาก็สอนลูกของเขาถ้าเขาจะทำแม้กระทั่งลูกของเขาเองได้ก็ให้มันรู้ไปเพราะคนต่อไปนี้เป็นลูกของครูดา
ไม่ค่ะ คุณดา
แล้วก็ลูกของคุณกัน
ค่ะ
นะครับขอเชิญเด็กชายแควินครับแควินเชิญครับ นี่ลูกของเขาเองเลยนะครับเควินอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อายุ9ครับ
9อะไร9กิโลเหรอ
ไม่ใช่ครับ
9อะไรอ่ะ
9 ขวบครับ
9ขวบนะครับ9ขวบนะครับเควินมีความสามารถอะไร
ทุกด้านครับ
ทุกอย่าง ผมชอบมากๆแต่วันนี้ที่จะโชว์คือมหัศจรรย์อีกแบบหนึ่งถูกไหมครับนี่คือการบิดลูก
ครับ รูบิกครับ
รูบิกเวลาที่ฝรั่งซึ่งเป็นเจ้าของสถิติเขาปิดตาแล้วเขาบิดรูบิกที่ว่านี้เขาจะต้องมองก่อนเขาต้องจดจำก่อนว่ามันอยู่ทางไหนยังไงเมื่อเขาจดจำได้เสร็จเรียบร้อยถึงจะปิดตาเขาแล้วห้ามเสียงดงเสียงดังห้ามโน่นนี่แล้วเขาจะบิดได้แต่สำหรับเควินไม่ใช่เควินเนี่ย ตอนที่เขาปิดตาเนี่ยแล้วเราบิดรูบิกได้เลยคือเขาไม่เห็นแล้วเขาจะสามารถทำได้
ทำได้เลยครับ
จริงป่ะ ชัวร์ป่ะ
ชัวร์ปรับครับ
โอ้โห ชัวร์ปั๊บไม่ได้เนี่ยอายทั่วประเทศเลยนะเควิน
ครับแน่นอน
แน่นอนป่ะเควินปิดตาเลยปิดตาเลย
ผมทำได้ครับ
ผมบิดเรียบร้อยแล้วนะครับเควินพร้อมไหมพร้อมไหมครับ
พร้อมแน่นอนครับ
พร้อมแน่นอนครับเชิญครับนี่นะฮะดูนะครับดูกันเอาเองนะฮะ เริ่มเลยเริ่มได้เลยครับ อ๋อนี่ฮะ เอาเลยครับ ตอนที่เขาปิดอยู่นี่เขาเห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
เขาเห็น แล้วเรื่องเราคุยกันอะไรนี้ไม่ได้ไปทำลายสมาธิเขา
ก็ไม่ทำลาย
โอ้โห โอ้โห อันนี้ที่น่าสนใจอันนี้ต่างหากที่น่าสนใจมันน่าสนใจตรงที่พอมันเสร็จแล้วผมไม่ได้บอกว่าถูกแล้วแต่มันเสร็จแล้วตรงที่เขาเห็นว่ามันเสร็จแล้วเองแล้วเขาหยุดเองนะครับไม่ได้มีใครไปบอกว่าเสร็จแล้วไม่มีใครไปบอกว่าด้านนี้ได้แล้วนะด้านนั้นได้แล้วเควินเห็นจากตรงไหนครับ
เห็นจากสมองส่วนกลางครับ
เห็นจากสมองส่วนกลาง
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้เควินนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชิญครับ โอ้โหนี่คือบางส่วนที่เห็นกันตรงนี้ท่านต่อไปนี่ชื่อคุณอลีน่าครับอลีน่าเชิญครับ อารีนานี่ก็เป็นสาวสวยอีกคนหนึ่งของเรานะครับอารีนามีพี่น้องกี่คนครับ
สองค่ะ
มีสองความสามารถพิเศษของเด็กคนนี้ที่สุดยอดมากๆก็คือ สามารถปิดตาแล้วหาแม่ได้ ปกติแม่ชอบหลบเลยจ้ะ
เปล่าค่ะ
แม่ชอบหนีไปโน่นไปนี่เปล่าเวลาที่ท่านมีลูกใช่ไหมโอ้โหตายลูกหายแม่หายอะไรเงี้ยแย่เลยใช่ไหมนี่ไม่มีหายครับเพราะว่าต่อให้ปิดตายังตามเจอเลยใช่ไหมคนไหนคุณแม่ยกมือนะครับคุณไหนคุณแม่ยกมือนะครับนั่นคุณแม่ยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยครับนั่นคุณแม่นะครับใช่ไหมเราจะให้หนูปิดตาคุณแม่เชิญนั่งเลยครับเราจะให้หนูปิดตาแล้วไปหาคุณแม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
และหนูจะไม่เดินชนโต๊ะเหรอ
ไม่ชนค่ะ
และหนูจะไม่เดินหล่นจากไอ้ตรงนั้นปักปักพุกแพ็กเลย
ไม่ค่ะ
แน่ใจป่ะ
แน่ใจ
อาจารย์เชิญเลยครับอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์ปิดตาที่สำคัญที่สุดนะครับ หนูหาเจอแน่นะแม่หนูอะ
เจอ
ไม่ว่าแม่หนูจะอยู่ตรงไหนนะ แน่ใจเปล่า
แน่ใจ
ไม่ว่าแม่หนูจะอยู่ตรงไหนนะ
ค่ะ
เอาละครับ ไม่ว่าแม่เขาจะอยู่ตรงไหนนะเขาพูดเองนะฮะ ผมก็ท่านผู้ชมก็เห็นพร้อมกับผมนะฮะเห็นพร้อมกันนะฮะ โอเค
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
ค่ะ
หนูไม่เดินชนโน่นชนนี่เละเทะหัวล้างข้างแตกแน่นะ ที่เด็กดึงนี่ท่านผู้ชมดูให้ดีนะเด็กดึงลงมานะไม่ได้ดึงขึ้นนะฮะเด็กดึงลงมาพร้อมแล้วไปเลยครับ
ชัวร์ค่ะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากๆครับ สุดยอดมากอารีนาค่ะอารีนาเอาผ้าออกได้แล้วค่ะสุดยอดมากๆคุณแม่ใช่ไหมครับคุณแม่เขาฝึกนานหรือยังครับ
ตั้งแต่เดือนมีนาค่ะ
ตั้งแต่เดือนมีนาคุณแม่ครับตั้งแต่ฝึกขึ้นมาเขาเปลี่ยนแปลงไปทางด้านไหนยังไงบ้าง
เขาก็เรียนรู้ได้เร็วขึ้นและมีสมาธิ
เรียนรู้ได้ ตอนแรกอ่ะก่อนที่เขาจะทำอย่างนี้ได้คุณแม่เชื่อไหมถามจริง
ไม่เชื่อ
คิดบ้างว่าเขาสะกดจิตลูกเรา
<laughs> ก็คิดค่ะ
เหรอแล้วไปดูไหมเขาสะกดจิตหรือเปล่า
ค่ะ ไปดูค่ะไม่ค่ะ
ไม่นะเขาสอนปกติธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าทำได้นะ
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าพวกเราเนี่ยโง่นะ เราจนกระทั่งเรามาเห็นลูกเราฉลาดเราถึงรู้ว่าอ๋อเรานี่มันโง่ใช่ไหมลูกเราทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้สุดยอดมากๆเลยอารีนา ไม่ว่าแม่จะอยู่ตรงไหนก็ไปเจอใช่ไหม
เจอค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนี่ท่านต่อไปนะฮะเดี๋ยวมาลงมาตรงนี้แล้วคุยซะเลยนี่ท่านคุณพ่อใช่ไหมครับคุณพ่อคนไหนลูกครับ
ครับผม ไอตี้ครับ
ตอนนี้ผมพูดอยู่ข้างบนผมพูดว่าเนี่ยเขาสะกดจิตลูกเราอยู่ป่ะหรือนี่พยักหน้าใหญ่เลยแสดงว่ากลัวเหมือนกันถูกต้องไหมตอนแรกใช่ไหมและปรากฏว่าไปดูการเรียนการสอนเขาเป็นยังไง
ครับ น่าอัศจรรย์ครับ
น่าอัศจรรย์ใช่ไหม
ครับ
ง่ายๆไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
แต่ว่าทำได้ขอบคุณมากครับแล้วหนูเป็นแม่ใครอ่ะอ๋อไม่ใช่นะอันนี้คุณลูกนะอันนี้ลูกนะคุณแม่ครับสวัสดีครับลูกใครครับ
ครับ
หมายลูกเราคนไหนครับลูกเราคนไหน
มาค่ะ
ถามนิดนึงตอนที่ลูกไปบอกครั้งแรกว่าทำไอ้สิ่งเหล่านี้ได้รู้สึกยังไง
ไม่น่าเชื่อค่ะ
คิดว่าเขาหลอกเราหรือเปล่า ทริคไหมกลไหมเขาเล่นกลกับเราหรือเปล่า
ไม่คิดว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะหลอก แต่ว่าแบบไม่คิดว่าเขาอาจจะพูดเพื่อให้เรารู้สึก
ดีเพราะว่าส่งไปเรียนแล้วตังก็เสียไปแล้วใช่ไหมแต่ผลปรากฏว่าเขาทำได้จริง
ดีใช่ ค่ะใช่ ใช่ ค่ะเขาทำได้
เขาก็จะเล่นกับคุณแม่ประจำ
เขาจะชอบพอเขาหลังจากที่เขาทำได้เนี่ยเขาจะชอบปิดตาเล่นเกม
อ๋อ
ปิดตาอ่านหนังสือปิดตาดูทีวี
อืม อืม
แล้วก็จะเหมือนกับว่าจะนั่งสมาธิ
อ๋อเหรออีกหน่อยที่คุณแม่จะเจอหนักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมอีกหน่อยคุณแม่ปิดทีวีเขาก็เห็น ผมจะบอกให้นี่คุณครูนะฮะนี่คุณครูนะครับนี่คุณครูที่สอนอยู่ด้วยนะครับขอบคุณมากครูคุณแม่คนไหนครับ
คุณแม่น้องเพลงค่ะ
น้องเพลงอ๋อเมื่อสักครู่นี้เองเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะระบายสีใช่
ระบายสี นอกจากระบายสีแล้วน้องเพลงทำอะไรได้อีกบ้าง
ก็ปิดตาหาคุณแม่ค่ะ
ปิดอ๋อได้เหมือนกันเหรอครับ
ได้ค่ะแล้วก็ดูไพ่
สังเกตว่าไม่มีใครปิดตาหาคุณพ่อเลยนะฮะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะเด็กเดี๋ยวนี้นะฮะปิดตาหาแต่คุณแม่นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณมากมากครับ
ค่ะ
นี่คุณแม่ใครครับ
โอเว่นค่ะ
โอเว่นโอเว่นเขาเก่งจริงไหม
เก่งจริงค่ะ
จริงเปล่า
จริงค่ะ
เหรอตกใจไหมลูกได้ขนาดนี้
ตกใจค่ะ
เหรอฮะ แล้วคนนี้ต่อไปจะสอนจะส่งไปไหม
คนนี้เรียนแล้วค่ะ
เรียนแล้วเหรออ๋อนี่เรียนวิธีหลับสนิทนี่เหรออ๋อ
ค่ะ
ชอบไหมครับเขาเปลี่ยนแปลงไหม
ชอบค่ะ เขาเปลี่ยนแปลงค่ะ
ยังไง
เขาตั้งใจเรียนขึ้นแล้วก็มีความจำที่ดีขึ้นค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะ
ค่ะ
มาเป็นลูกพวกเราได้นะ <laughs> ไม่น่าเชื่อโอเคครับนี่คุณ
ค่ะ คุณแม่น้องฟ้าค่ะ
น้องฟ้าเป็นไงน้องฟ้าคนสุดท้ายเลยยังไม่ได้แสดงน้องฟ้าเป็นไงบ้าง
ค่ะ คนละน้องฟ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะค่ะ
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาน้องฟ้าที่สเก็ตป่ะที่
ไม่ใช่มา ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อที่ปิดตาที่ถ่ายมาจากที่นู่น
ค่ะ นั่นหัดก่อนนั้นหัดตั้งนานค่ะไม่เป็นค่ะพอไปฝึกวันเดียวเป็นเลย
เหรอฮะ จริงเปล่า
ค่ะตอนแรกคุณแม่นึกว่าเสียเงินฟรีแล้วสเก็ตบอร์ด
เหรอ อ๋อ
ปรากฏว่าไปที่นี่ไม่เสีย
นี่กะตบลูกแล้วใช่ไหมตอนแรกกะตบลูกแล้วนะฮะกะว่าเสียเงินฟรีแต่เขาทำได้จริงคุณแม่ใครครับ
น้องเบสกับน้องเบลค่ะ
ที่สเก็ตเหมือนกันที่จักรยาน
จักรยานด้วยค่ะค่ะ
นะฮะ แล้วพอเขาทำได้แปลกใจไหม
ก็แปลกใจค่ะ
เนี่ยแล้วแย่มากตรงไหนรู้ไหมเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเวลาออกจากบ้านต้องบอกลูกบอกว่าเราจะขับรถจักรยานดูดีๆนะถนนลูกบอกปิดตายังเห็นน่ะ
คุณพ่อตกใจค่ะเพราะว่าตอนที่ไปเรียนกับครูดาเขาซ้อมภายในวันเดียวที่คุณพ่อไม่รู้ก็มาเทสที่บ้าน
ทำได้จริง
คุณพ่อควรจะไปชนรถเก๋งคนอื่นเขา
ใช่ นั่นน่ะเลยไม่น่าเชื่อ
แต่เขาสามารถทำได้
ครับผมขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณมากครับครับ ท่านต่อไปเนี่ยโอเว่นเชิญครับขอเสียงปรบมือให้โอเว่นนะครับสวัสดีครับ โอเว่นอายุเท่าไหร่ละครับ
9 ครึ่ง
9 ครึ่ง9 ขวบครึ่งใช่ไหมครับปกติเราก็รู้ใช่ไหมว่าตาคู่กับสีถูกไหมฮะตาต้องคู่กับสิ่งที่เราเห็นใช่ไหมฮะแต่ของโอเว่นไม่ใช่ของโอเว่นสัมผัสแล้วจะรู้ว่าสีอะไรเป็นสีอะไรได้ใช่ไหมครับไม่น่าเชื่อ โอเว่นที่ใช้สัมผัสเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าสัมผัสแล้วรู้จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับโอเว่นโอเว่นลองสัมผัสในกระเป๋านี้ที่ว่ามันเป็น สีอะไร
สีชมพู
สีชมพูนะครับเรามาดูกันนะครับคนของผมเอามาใส่ไว้เองนะครับสีชมพูครับ ล้วงก็ยังไม่ได้ล้วงขึ้นมาเลยนะครับสัมผัสอยู่ข้างในเฉยๆนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือผมเองก็ไม่รู้ว่าสีอะไรด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้โอเว่นนะครับ เชิญครับโอเว่นเชิญนั่งครับ ครับ
เอาตาออกแล้ว
ไปโดยไม่ต้องถอดนะฮะ